สวัสดีครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับ กับ Tune Sittha นะครับ ในรายการ American Life by Tune Sittha นะครับ และผมเองนะครับ Tune Sittha ก็ คนเก่าคนเดิมนี่เองนะครับผม <laughs> วันนี้นะครับก็เป็นอีกวันหนึ่งที่ เดี๋ยวผมคิดว่าผมอยากจะหาอะไรมาดื่มสักหน่อยนะครับ ข้างนอกอากาศก็ 4 องศาเซลเซียสนะครับ ไม่มากไม่น้อยเลยนะฮะ อากาศก็เย็นๆสบายเป็นแบบ chilly chilly กันเลยนะครับ อ่ะเดี๋ยววันนี้นะครับก็จะ ผมว่าจะออกไปข้างนอกสักหน่อย เพราะว่าผมเองก็รู้สึกว่ากระหายเครื่องดื่มพอดีเลยนะครับผมอ่ะแต่ก่อนที่จะเริ่มนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ เหมือนเดิมครับ อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์นะครับ กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ให้กับช่องของผมด้วยนะครับ Tune Sittha นะครับ วันนี้นะครับก็เดี๋ยวเป็นถือว่าเป็นวันที่ดีเลยนะครับ ผมเองก็จะออกไปข้างนอก แล้วก็เดี๋ยวจะไปหาอะไรดื่มเย็นๆสักหน่อยกัน โอเค ทุกท่านพร้อมไหมครับ ถ้าพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราเริ่มกันเลยนะครับ โอเคครับ let's go โอเคครับ แล้วก็มาถึงที่นี่จนได้นะครับผมเป้าหมายของผมในวันนี้นะครับ ก็คือจะมาลองเบียร์อเมริกันนะครับ คนที่นี่นะครับจะนิยมส่วนมากก็จะนิยมกินเบียร์ที่เป็นแบบ light beer นะครับ เป็นเบียร์อ่อนๆเนาะรสชาติไม่เข้มข้นมากนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาลอง 2 ตัวกันนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะ เลือกมา 2 กระป๋อง แล้วก็เดี๋ยวจะจ่ายตังค์นะครับ โอเคครับท่านผู้ชมครับ และผมก็ได้มาแล้วนะครับ เป็นเบียร์กระป๋อง 2 ยี่ห้อนะครับ เป็นครั้งแรกเลยที่ผมจะมารีวิวเบียร์อเมริกันนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมก็จะกลับไปที่บ้านแล้วก็เดี๋ยวมารับชมกันต่อนะครับ แล้วผมก็กลับมาถึงที่บ้านแล้วนะครับ พร้อมกับเบียร์อเมริกัน 2 กระป๋องนะฮะ ก่อนที่เราจะเริ่มรีวิวของเกี่ยวกับรสชาติของเบียร์นะครับ มาดูนี่ครับขนาดของกระป๋องก่อน นี่ฮะ มันใหญ่ความยาวนี่คือประมาณหน้าผมได้เลยนะฮะ เนี่ยฮะเท่าฝ่ามือฮะเท่าฝ่ามือ ใหญ่มาก <laughs> กระป๋องเบียร์อเมริกันใหญ่มากครับ มันมีขนาดแบบเน้นปริมาณแบบจุใจเลยนะฮะ อ่ะ สองตัวที่ผมเลือกมานะครับ ก็จะเป็น Busch Light นะครับผม ตัวนี้ก็ซื้อมาในราคา 1.99 ดอลลาร์นะครับ ส่วนตัวนี้อีกตัวหนึ่งก็คือ Coors Light นะครับ ตัวนี้ ก็จะอยู่ในราคา 2.49 ดอลลาร์นะครับ ก็ ดูจากปริมาณขนาดนี้คือแบบ พูดง่ายๆคือแบบโอ้โห กินยันลูกบวชเลย เอ้ยไม่ใช่ ผมก็ประชดไปนะครับ <laughs> อ่ะเดี๋ยวมา รีวิวทีละตัวก่อนนะครับ ผมเริ่มจากตัว Busch Light ตัวนี้ก่อนนะครับ อ่ะเดี๋ยวเริ่มเลยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวลองเลยนะครับโอเค3 2 1รสชาติถือว่า กินง่ายเลยครับ บอกตามตรงคือกินง่ายครับ อารมณ์มันเป็นเหมือนลาเกอร์ เหมือนกินลาเกอร์เหมือนเวลาที่เวลาเรากินเบียร์ที่ไทยใช่ไหมครับส่วนมากที่เราเห็นเป็นเบียร์ตลาดทั่วๆไปเบียร์ที่เราหาซื้อได้ตามซูเปอร์มาร์เก็ตตามตู้แช่อะไรเงี้ยครับมันส่วนใหญ่มันจะเป็นลาเกอร์เนาะที่เราเห็นยี่ห้อ ต่างๆที่เราเห็นกันประจำนะครับมันจะเป็นลาเกอร์ส่วนใหญ่ซึ่งตัวเนี้ย รสชาติมันก็ให้ feel แบบเป็นลาเกอร์เนาะแต่ว่าความเข้มข้นมันแบบ ถือว่าน้อยเอาตรงนะกินง่ายค่อนข้างกินง่ายเลยนะครับ รสชาติไม่แรง นะครับไม่แรงเลยนะครับเน้นปริมาณเน้นความจุใจกินแบบง่ายๆสดชื่นสดชื่นนะครับผมกินแบบเพลินๆไปเรื่อยๆนะครับ ก็เท่าที่ผมทราบมาก็คือคนอเมริกันเขาบอกว่า คือที่อเมริกาเนี่ยจะกิน light beer กันเยอะเพราะว่าด้วยความที่ว่าเขาจะชอบที่จะดื่มเพลินๆนะครับไม่ได้ดื่มแบบทีเดียว แบบหงายเก๋งแบบหลับ ไม่มันคงไม่อย่างนั้นนะครับเขาจะชอบแบบดื่มแบบไปเรื่อยๆแบบไปเรื่อยๆคือส่วนมากเนี่ยคนอเมริกันเขาจะ ดื่มเวลาแบบสังสรรค์บางทีเขาเวลาดูกีฬาเขาก็ดื่มเบียร์นะครับอย่างเช่นไปดู อเมริกันฟุตบอลไปดู เบสบอลไปดูอะไรพวกนี้ครับหรือเวลาคอนเสิร์ตบางทีเขาก็โอเคมีการดื่มเบียร์เหมือนกันนะครับผม หรือเวลาแบบ มีปาร์ตี้อะไรเงี้ยครับกินบาร์บีคิวอะไรเงี้ยครับก็คือมันก็จะมีเบียร์ด้วยเหมือนกันนะครับ โอเคครับผมค่อนข้างจะประทับใจนะครับกับเบียร์ตัวนี้นะครับของ Busch Light นะครับรสชาติถือว่าไม่เลวนะครับก็เป็นเบียร์อ่อนๆกินง่ายๆนะครับเพลินๆนะครับ ก็ถ้าในส่วนของ ความนุ่มผมต้องพูดตรงๆนะว่าความนุ่มมันอาจจะ ไม่ได้แบบมีความนุ่มลิ้นอะไรมากมายนักเนาะถ้าเทียบกับเบียร์บางตัวที่ผมเคยดื่ม นะครับตอนที่ผมอยู่ที่ไทยเนาะบางตัวก็อาจจะมีแบบรสชาติที่มีความนุ่มลิ้นคือ ไม่ได้ถือว่าแย่แต่ก็สำหรับผมแล้วก็ถือว่าโอเคครับถือว่าใช้ได้อาจจะไม่ได้มีความ smooth มากนักออกแนวแบบดื่มง่ายแบบดื่มแบบคล่องคอเลยนะครับ ก็ แฟร์เลยนะครับ ก็ตัวนี้ก็น่าจะให้สักประมาณ7แล้วกัน 7 เต็ม 10 อันนี้คือคะแนนที่ ในความคิดเห็นของผมนะ ทีนี้มาดูอีกยี่ห้อหนึ่ง ยี่ห้อนี้นะครับ Coors Light นะครับ ก็เป็น Light Beer เหมือนกันเลยนะครับ อันนี้ก็จะ เป็นเบียร์ที่ผมได้มาเมื่อสักครู่นี้เนาะ ขนาด กระป๋องก็น่าจะเท่าๆกับตัวเมื่อกี้ก็คือตัว Busch ใช่ไหมครับ 24 ออนซ์นะครับ ก็คือความยาวความกว้างอะไรเท่ากันเลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูยี่ห้อนี้กันดูตัวนี้กันเลยนะครับ ดูตัวนี้กัน ประทานโทษ <laughs> รสชาติไม่เลวฮะ ตัวนี้มีความเป็นเหมือนมอลต์มากกว่าตัวที่แล้ว ตัว Coors Light ยี่ห้อนี้นะครับ Coors Light มีความเป็นมอลต์ นึกถึงมอลต์ก็คือเวลาที่คุณกินแบบเครื่องดื่มอย่างเช่นพวกโกโก้อย่างพวกเครื่องดื่มโกโก้เครื่องดื่มรสช็อกโกแลตใช่ไหมครับบางยี่ห้อก็จะมีผสมแบบมอลต์เข้าไปกลิ่นมอลต์มันจะเป็นเหมือนแบบถ้าให้ผมอธิบายมันจะคล้ายๆเหมือนกลิ่นเป็นข้าวป่ะเหมือนกลิ่นเป็นข้าวหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับผม ตัวเนี้ยจะมีความชัดในเรื่องของมอลต์เหมือน ผมไม่รู้นะว่ามันเป็นมอลต์หรือเปล่าแต่ว่ากลิ่นมันจะ มีความเป็นเหมือนเป็น grain เป็นมอลต์นะครับ ชัดกว่าตัว Busch Light นะครับ มีความเข้มข้นนิดหน่อยนะครับแต่ก็ไม่ถึงกับแรงจนแบบโอ้ดื่มไม่ได้เลยแรงจนแบบดื่มแล้วแบบน็อกกลางอากาศก็คงไม่ขนาดนั้นนะครับ ถือว่า ค่อนข้างจะประทับใจนะในฐานะที่โอเคผมมีโอกาสเคยดื่มเนาะก็พูดตามตรงว่าอันนี้ก็ถือว่าเป็น light beer ที่ถือว่าจัดว่าโอเคครับไม่เลวเลยครับไม่อ่อนจนเกินไปแล้วก็ไม่เข้มจนเกินไปนะครับก็ยังถือว่าเป็น light beer แต่เป็น light beer ที่ไม่ได้จางแบบจางจนไม่มีอะไรเลยเนาะถือว่าตัวนี้ใช้ได้เลยนะครับ ทีนี้ ก็สำหรับ2ตัวนี้นะครับผม Busch Light กับ Coors Light นะครับ ก็ถ้าจะให้ผมให้คะแนนผมยังไม่ได้ให้ตัวนี้เลย ก็ สำหรับความคิดเห็นของผมนะครับถ้าให้ผมเลือก ผมคิดว่าผมจะเลือก Coors Light นะครับก็คะแนนที่ผมจะให้ตัวนี้ผมให้เป็น8ละกันนะครับ8เต็ม10สำหรับ Coors Light นะครับสำหรับผมค่อนข้างจะประทับใจตัวนี้มากกว่านะครับ Busch Light โอเคครับไม่ได้แย่ก็ถือว่าเป็นเบียร์อ่อนๆที่กินได้เพลินๆแต่ถ้าส่วนตัวผมชอบผมให้ตัวนี้ละกันนะครับ โอเคครับก็ สำหรับวันนี้นะครับก็รีวิวนะครับเบียร์สัญชาติอเมริกัน วันนี้ก็ลองมาจัดมา 2 ตัวเลยนะครับผมเป็นครั้งแรกนะครับที่ผมได้มารีวิวเกี่ยวกับเบียร์อเมริกันนะครับ ก็ถ้าเกิดว่าใครอยากจะให้ผมรีวิวอะไรนะครับ อยากจะให้ผมพาไปที่ไหน อยากจะให้ผมทำอะไรในที่ประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ ก็สามารถนะครับคอมเมนต์มาที่ใต้คลิปวิดีโอได้เลยนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ผมเองนะครับ ตุลนะครับ จากรายการ Tune Sittha นะครับ รายการ American Life by Tune Sittha นะครับ ก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ อย่าลืมกดไลค์นะครับ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ให้กับช่องของผมด้วยนะครับ ในรายการ American Life by Tune Sittha นะครับสำหรับวันนี้ครับ บ๊ายบายครับ